ใครกำลังมองหาโปรแกรมช่วยดูหนังอยู่นะครับผมผมบอกเลยว่าโปรแกรมนี้โคตรดีนะครับผมโปรแกรมนี้ชื่อว่าผมอ่า splash นะครับ ติดตั้งยังไงดาวน์โหลดยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันในคลิปเลยนะครับผมรวมถึงการเซตค่าต่างๆด้วยนะครับ ให้โปรแกรมมันไหลลื่นนะครับ เวลาที่เราดูหนังนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปเลยครับรู้มากออนไลน์สวัสดีครับ โปรแกรมนี้นะครับที่แนะนำไปนี้นะครับ เป็นโปรแกรมที่ชื่อว่า splash นะครับผมเป็นโปรแกรมดูไฟล์วิดีโอนะครับแต่ที่จริงๆก็ประมาณแบบ vcl อะไรพวกนี้นะครับผมโปรแกรมดูวิดีโอต่างๆนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันสามารถปรับความละเอียดได้นะครับทำให้เวลาที่เราดูเนี่ยมันจะลื่นไหลมากขึ้นนะครับ ถ้ามีโปรแกรมเช็ค เอฟ พี เอส เนี่ยวิดีโอที่เราดูมันจะมีความลื่นขึ้นมากเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปติดตั้งโปรแกรมกันเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ด้านล่างนะครับผม แล้วก็เพื่อนๆลองไปกดจิ้มที่ด้านล่างได้เลยนะครับหลังจากนั้นกดไปตรงที่ดาวน์โหลดครับ เดี๋ยวมันก็จะรันให้สักครู่นะครับ ไฟล์เล็กนะครับ สี่สิบสี่ เมกเองนะครับผม ใช้เวลาดาวน์โหลดแป๊บเดียวครับ ไม่ต้องใช้โปรแกรมช่วยดาวน์โหลดก็ได้นะครับอ่าไฟล์เสร็จแล้วกดดับเบิลคลิกได้เลยครับอ่าเขายังไม่มีเวอร์ชันภาษาไทยนะครับ ก็เป็นภาษาอังกฤษไปก่อนแล้วกันนะครับ กดโอเคได้เลยครับ ขออนุญาตพับหน้าจอนี้ลงหน่อย กด next ครับผม กด I agree ตัวนี้นะครับ หากเพื่อนๆจะต้องการเปลี่ยนตำแหน่งที่อยู่ของโปรแกรมนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับ ใครไม่เปลี่ยนก็ใช้ยึดตามของเขาก็ได้ครับ ได้ C อะไรอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะสร้างไดใหม่แล้วกันนะครับ ได D ได C ผมใกล้เต็มละกด install ได้เลยครับ โอเคครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ แค่นี้เองครับในการติดตั้งโปรแกรมครับ กด finish ได้เลยครับ เดี๋ยวขอบคุณนิดนึงนะครับ เด้งเว็บเด้งมา เดี๋ยวเราไปลองเปิดโปรแกรมกันดูนะครับ กดดับเบิลคลิกได้เลยครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายมากนะครับ เดี๋ยวผมลองใส่ไฟล์วิดีโอไปก่อนมันก็จะรันเล่นได้เลยนะครับผม แต่ว่าผมจะบอกอย่างนี้คือเราไปตั้งค่ากันก่อนแล้วกันครับ ให้มันโปรแกรมมันไหลลื่นด้วยนะครับในโหมดของ motion นะครับ เดี๋ยวขอปิดก่อน เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ แล้วออกก่อน นี่ครับ มาตรง setting ตรงนี้นะครับ playback option ตรงนี้นะครับผม กดคลิกไปทีเดียวพอครับ ให้เพื่อนๆปรับตรง motion คูณสอง มูล motion ยกกำลังสองตรงนี้นะครับ เป็น สอง เอ็กซ์ นะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนปรับสุดก่อนเลยก็ได้ครับ มันจะค่อนข้างละเอียดเลยนะครับผม ไม่อ่าไม่ใช่ว่าค่อนข้างละเอียดสิ มันจะทำให้เวลาที่เราดูภาพที่มันมีการเคลื่อนไหวมากๆเนี่ย มันจะ smooth มากขึ้นนะครับผม ตัวอื่นนี้ก็สามารถติ๊กได้นะครับ อันนี้ผมให้เพื่อนๆลองเล่นก่อนละกัน เอานี้ไปสิบ หก ไปสิบก่อนเลยนะครับ แล้วกดปิดไปครับ เดี๋ยวเราไปดูไฟล์วิดีโอเดิมครับ ถ้าเป็นไฟล์ ถ้าใครเป็นไฟล์พวกดูหนังเกี่ยวกับ อ่า แอนิเมชันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ การตั้งค่า motion ตรงนี้จะค่อนข้าง จะทำให้เรารู้นะครับว่ามันแตกต่างกันเลยพอสมควรครับเวลาที่ภาพมันวิ่งไปแต่ละเฟรมแต่ละเฟรมนะครับผม ตรงนี้จะทำได้ดีพอสมควรนะครับ แต่นี่คือเราเราเข้ามาเซตไม่ได้นะครับ เพราะเราเปิดไฟล์อยู่นะครับ เดี๋ยวผมเอาไฟล์ออกก่อนนี่ครับ ตรง motion ตรงนี้นะครับไฟล์มันยังค้างอยู่ ตรง motion ตรงนี้นะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองเล่นดูนะครับ แต่ถ้าเกิดใครปรับสุดแบบผมแล้วจอดำนะครับ มาแต่ภาพ เอ้ย มาแต่เสียงไม่มีภาพมานะครับ เพื่อนๆอาจจะต้องลองปรับลดลงมานะครับ แล้วก็ลอง test ดูใหม่ เพราะบางทีปรับ motion ยกกำลังสองตรงนี้สูงเกินไปเนี่ย สเปคเราคอมพิวเตอร์เราอาจจะรับไม่ไหวนะครับ ในการที่มันเวลามันเปลี่ยนเปลี่ยนเฟรมเรื่อยๆนะครับ มันอาจจะทำให้จอดำมาแต่เสียงนะครับผม ก็ลองปรับลองเล่นกันดูนะครับ ส่วนตรงอื่นก็เหมือนกันครับ ติ๊ก ติ๊กได้ครับ แล้วก็ลองลองเล่นลองปรับดูนะครับ มันจะทำให้เพิ่มความ smooth ในการดูวิดีโอได้พอสมควรเลยนะครับผม ใครใช้โปรแกรมวิดีโอดูดูโปรแกรมวิดีโอฟรีดูหนังฟรีอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ลองโหลดโปรแกรมนี้มาลองเล่นดูแล้วกันนะครับผม ผมว่ามันค่อนข้างดีเลยนะครับ มีติดเครื่องเอาไว้เนี่ย อยากดูหนังดูอะไร ถ้าเราดาวน์โหลดเอาไว้อยู่แล้ว หรือว่าเซฟเอาไว้อยู่แล้วเนี่ย มาเปิดที่โปรแกรมนี้นะครับ ไม่ได้ผมเทียบกับโปรแกรม vcl สองตัวนะครับ แต่ก่อนผมใช้แต่ vcl ใช่ไหมเพราะว่ามันมันได้ไฟล์ค่อนข้างหลากหลายครับ เปิดไฟล์ได้หลายแบบมาก แต่เพียงแต่ว่าตัวนี้เนี่ย มันเปิดไฟล์แล้วมันมันดูไหลลื่นขึ้นกว่าพอสมควรนะครับผม อย่างเช่นหนังเรื่อง Avenger หรืออะไรอย่างนี้นะครับ ที่มีฉากต่อสู้หรือว่าฉากที่แอนิเมชันเคลื่อนไหวสลับไปมาอย่างนี้ครับ มันทำค่อนข้างได้ดีกว่าเลยนะครับ อันนี้ผมเอาเป็นตัวอย่างมาลงในคลิปไม่ได้นะครับ อาจจะโดนแบนได้ครับผม ยังไงเพื่อนๆก็ไปลองเล่นกันดูนะครับ ส่วนตัวผมปรับแค่เนี้ย แตกต่างกันค่อนข้างชัดเจนเลยครับผมไงก็ไปลองปรับดูนะครับ ส่วนอื่นก็ดีพอสมควรครับ ถ้าลองเล่นดูแล้วสังเกตดูนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ ก่อนจะไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปในอนาคตครับ ขอบคุณมากครับ